สวัสดีครับทุกคนกล่องพี่ดิวก็มาถึงแล้วกล่องห้องเราลองมาแกะกัน ใจ ตื่นเต้นมาก ไม่เคย ได้ที่ไปเล่นกิจกรรมว่าพี่ดิวแต่งชุดอะไรนะ ทายถูก
ซูเปอร์แมน
ซูเปอร์แมนสไปเดอร์แมนไม่ใช่ซูเปอร์แมน
เด็กชายมา เด็กชายมาทายถูก
ให้เยอะมาก เจ้าคือให้ไผ่หลายแท้ไอ้ดิว
กาแฟอร่อยมากค่ะพี่ดิวเข้มข้นมากเลยค่ะ ว้าว
ตื่นเต้นมากเลย
ว้าว ชิ้น
เยอะมาก อันนี้คือ แกะนี้ก่อนนะกัน อันนี้เป็นอะไรเนาะ ตื่นเต้น
ฉีกเลย
ว้าว
ถึงแล้ว
มันสดนะครับคน
เราตั้งไว้ดี
อันนี้เป็นอะไรดี ให้สุดจริงๆนะพี่ดิว
เรา
อันนี้จะเป็นอะไรดีเนาะ เป็นครีมที่ดิวหรือเปล่า เป็นหม้อ หม้อหม้อหุงข้าวหรือเปล่า น่าจะหม้อหุงข้าวนะทุกคน
หม้อแบบที่เราสั่งมา
พูดนะ
มันก็ตัดคลิปอยู่เลย